ดิฉันไม่คิดเลยนะคะว่าสสพรรคฝ่ายค้านจะไม่มีสามัญสำนึกขนาดนี้ พ่อเขาไม่ได้ตาย ลูกเขาไม่ได้ตาย พ่อเขาไม่ได้โดนยิงตายในเหตุการณ์ที่การเมืองในเหตุการณ์ทางการเมืองเหมือนดิฉัน และอีก เก้าสิบ กว่าศพที่อยู่นอกสภาแห่งนี้ ดิฉันขอเป็นคนเดียวในสภาแห่งนี้ ท่านประ ท่านประธานสมศักดิ์ ท่านรองประธานเจริญ ท่านรองประธานวิสุทธิ์ ไม่ใช่ผู้สูญเสีย ประธานกับประธานกับประธานกรรมาธิการร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ไม่ใช่ผู้สูญเสีย กรรมาธิการเสียงข้างมาก ไม่ใช่ผู้สูญเสีย กรรมาธิการเสียงข้างน้อย ไม่ใช่ผู้สูญเสีย และสสพรรคฝ่ายค้านที่ตอนนี้อยากจะออกมาปกป้องเสื้อแดงกันนัก ก็ไม่ใช่ผู้สูญเสีย สสที่นั่งอยู่ในสภาแห่งนี้อีก สี่ร้อยเก้าสิบ กว่าคนก็ไม่ใช่ผู้สูญเสีย มีดิฉันคนเดียวที่อยู่ในสภาแห่งนี้ที่เป็นผู้สูญเสียที่แท้จริง ท่านโห่กัน ดิฉันถามหน่อยค่ะ พ่อท่านถูกยิงตายหรือเปล่า
โดยเหตุการณ์นี้นะคะได้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาของเมื่อคืนค่ะพลตรีขัตติยะสวัสดิผลหรือเสแดงผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกถูกกระสุนยิงจากระยะไกลเข้าที่ศีรษะขณะให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวต่างประเทศที่บริเวณแยกวังแดงด้านข้างสวนลุมพินีจนล้มฟุบลงไปนะคะ
จดหมายจากน้องเดีย ถึงคุณพ่อ เราไม่ได้คุยกันมา สิบสอง ปีแล้วนะคะ นับตั้งแต่วันที่คุณพ่อถูกลอบยิง สิบสอง ปีที่ผ่านไป หลายอย่างในชีวิตหนูเปลี่ยนไป แต่บางอย่างก็ยังเป็นเหมือนเดิม สิบสอง ปีที่ผ่านไป หนูยังคงเป็นนักกฎหมายตามเส้นทางที่คุณพ่อส่งเสียเรียนจนจบปริญญาโท หนูได้เป็นนักการเมือง ได้เดินเข้ารัฐสภา ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทย เพราะสิ่งนี้คือความฝันของคุณพ่อ และหนูยังมีโอกาสได้เป็นนักวิเคราะห์ข่าวของช่อง Voice ที วี ด้วยค่ะ ไม่รู้ว่าคุณพ่อจะรับรู้ได้จากส่วนไหนของท้องฟ้าหรือเปล่า ว่าจากวันนั้นถึงวันนี้ แม้คุณพ่อจะเสียสละชีวิตไป ประเทศเราไม่ได้ก้าวหน้า แต่กลับถอยหลังหนักขึ้น รอยร้าวที่เกิดขึ้นในสังคม ไม่ได้มีทีท่าว่าจะสมาน ผู้มีอำนาจยังคงมองว่าคนเราเกิดมาไม่เท่ากัน หลังจากคุณพ่อเสียชีวิตได้ไม่กี่ปีค่ะ มีการรัฐประหารเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หัวหน้าคณะรัฐประหารคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สิบสอง รุ่นน้องคุณพ่อหนึ่งปี ตอนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ มีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ไม้เบื่อไม้เมาของคุณพ่อ ที่คุณพ่อนั่งด่าเช้าด่าเย็น เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ คนที่สั่งพักราชการทหารคุณพ่อ ตอนที่คุณพ่อยังมีชีวิตอยู่ เป็นรองนายกรัฐมนตรีในขณะนี้ รัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารนี้มีอายุมากว่า แปด ปีแล้วค่ะ ประเทศนี้ ประเทศที่คุณพ่อเคยหวังว่ามันน่าจะดีขึ้น เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น เห็นหัวประชาชนมากขึ้น ถึงขั้นที่คุณพ่อยอมเอาชีวิตของตัวเองเข้าแลก ทั้งๆที่รู้อยู่เต็มอกในระหว่างการชุมนุม ว่าจุดจบนั้นอาจคือชีวิตของคุณพ่อเอง วันนี้มันกลับแย่ลงไปมาก แต่ทุกคนยังยืนสู้อยู่นะคะ คนที่ต่อสู้ก็คือคนเดิม คือพี่น้องเสื้อแดง พี่น้องที่ในวันนั้นต่อสู้ร่วมกันมากับคุณพ่อ แล้วก็ตัวหนูเองด้วยค่ะ วันนี้หนูยังสู้อยู่ สิบสอง ปีเหมือนนานนะคะ แต่ไม่นานเลย เหมือนคุณพ่อเพิ่งจากไปไม่นาน หนูได้เจอคนที่รัก คิดถึงคุณพ่อเกือบทุกวัน คำว่าคิดถึงเสแดง ถ้าเสแดงยังอยู่ ประเทศเราคงไม่เป็นแบบนี้ มันดังขึ้นมาตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมา คุณพ่อจะรับรู้ไหมคะ ว่าคำว่าเสแดงมันมีค่าและศักดิ์สิทธิ์มาก จนทำให้คำว่าลูกสาวเสแดงนั้นมีค่าตามไปด้วย ความเป็นลูกสาวของเสแดง คือสิ่งที่หนูภูมิใจที่สุดในชีวิตค่ะ คุณพ่อคะ คุณพ่อถูกลอบยิงและไม่มีสติตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคม แม้จะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลถึง สี่ วัน และเสียชีวิตในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม แต่นั่นหมายความว่าเราจากกันโดยไม่ได้ล่ำลา เราคุยโทรศัพท์กันครั้งสุดท้าย คือวันที่ สิบสอง พฤษภาคม คุณพ่อบอกหนูว่าทุกอย่างโอเค ทหารไม่กล้าทำประชาชนหรอก หนูรู้ว่าคุณพ่อรักและศรัทธาในอาชีพทหารของตัวเองมาก ให้คุณพ่อไปชายแดน ไปรบ ไปผาดโผนที่ไหน คุณพ่อไม่เคยเกี่ยง แต่เมื่อสถานการณ์บ้านเมืองอยู่ในสภาพแตกแยก พี่น้องประชาชนออกมาเรียกร้องหาความยุติธรรมและประชาธิปไตย ในขณะที่กองทัพเพิกเฉยไม่เห็นหัวประชาชน และมองว่าการออกมาเรียกร้องทางการเมืองของประชาชนคือสิ่งกวนใจและความไม่สงบ คุณพ่อตัดสินใจเลือกเอาตัวเองออกมาจากกองทัพ เพื่อมายืนข้างประชาชนและประชาธิปไตย แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือการถูกลอบยิงที่ศีรษะด้วยปืนสไนเปอร์จากตึกสูง หลายคนดีใจที่คุณพ่อตาย เพราะเขาจดจำคุณพ่อในฐานะผู้ก่อการร้าย ฐานความผิดที่ถูกป้ายสีโดยไม่เคยรู้จักตัวจริงของคุณพ่อเลย หลายคนโกรธหนูค่ะ เพราะตอนนั้นเขาจดจำหนูในฐานะผู้เคยร่วมชุมนุมกับกลุ่มพันธมิตร เข้ามาต่อว่าหนูว่าสะใจไหมที่คุณพ่อตาย แต่อีกหลายคนค่ะ ก็จดจำคุณพ่อในฐานะผู้เสียสละ ในฐานะทหารที่ยืนเคียงข้างประชาชน ยังเป็นภาพที่อยู่ในใจของพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงเสมอจนทุกวันนี้ วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมของ สิบสอง ปีที่แล้ว ภาพที่ยังอยู่ในความทรงจำของหนู คือภาพพี่น้องเสื้อแดง รอรับร่างคุณพ่อที่โรงพยาบาลวชิระ ตลอดทางที่นำร่างของคุณพ่อจากโรงพยาบาลไปวัดโสมนัส บนถนนเต็มไปด้วยพี่น้องประชาชนที่รอส่งร่างคุณพ่ออยู่สองข้างทาง พร้อมตะโกนว่าเสแดง เสแดง เสแดง ระหว่างทางที่เคลื่อนที่ไป เรามีมอเตอร์ไซค์ เรามีรถสามล้อ เรามีแท็กซี่ นำขบวนล้อมหน้าล้อมหลัง มันคือภาพและบรรยากาศที่หนูจะไม่มีวันลืม มันคือขบวนที่นำโดยประชาชนค่ะ ตลอด สิบสอง ปีค่ะ มันทำให้หนูรู้ว่าการสูญเสียคุณพ่อ มันไม่ใช่แค่ตัวหนูและครอบครัวสวัสดิผลที่สูญเสีย แต่มีคนอีกมากมายที่เขารู้สึกสูญเสียเช่นเดียวกับหนู นั่นเพราะคุณพ่อมีความหมายต่อพวกเราทุกๆคน คุณพ่อเป็นที่รักของพี่น้องคนเสื้อแดงมากกว่าที่คุณพ่อคิด หนูนึกขอบคุณพี่น้องประชาชนและคนเสื้อแดงตลอดเวลาค่ะ ที่รักคุณพ่อและให้กำลังใจครอบครัวของเราต่อการสูญเสีย กำลังใจในวันนั้น จนถึงวันนี้มันสำคัญต่อหนูมาก เพราะทำให้หนูมีแรงตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะสู้กับสิ่งรอบข้างในแต่ละวัน หนูภูมิใจ ที่มีคุณพ่อชื่อพลตรีขัตติยะสวัสดิผล เพื่อ ยืนอยู่ข้างประชาชน หนูภูมิใจ ที่คุณพ่อยึดมั่นในหลักการประชาธิปไตยจนลมหายใจสุดท้ายของชีวิต แม้ว่าคุณพ่อจะจากหนูไป แต่ตัวตนและจิตวิญญาณของคุณพ่อไม่เคยหายไปเลย หนูยังมีความเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยเหมือนคุณพ่อ ยังมีความตั้งใจที่อยากจะเห็นประเทศไทยมีการใช้กฎหมายที่ยุติธรรม แต่เกิดอะไรขึ้นหลังจากที่คุณพ่อถูกลอบยิงรู้ไหมคะ การลอบยิงคุณพ่อเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการสลายการชุมนุมในปี ห้าสาม การฆ่าคุณพ่อเปรียบเสมือนการทำลายขวัญและกำลังใจของคนเสื้อแดง หลังจากนั้นค่ะทหารเข้ากระชับพื้นที่ชุมนุม และอย่างที่คุณพ่อเคยบอกหนูเจ้าหน้าที่เข้าฝังตัวอยู่ตามตึกต่างๆแล้วหน้าที่ของคุณพ่อคือทำอย่างไรไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าทำร้ายประชาชนอย่างง่ายดาย แต่สุดท้าย เจ้าหน้าที่ก็ฆ่าประชาชนอย่างเลือดเย็น มีผู้ชุมนุมเสียชีวิตกว่า เก้าสิบเก้า ศพ ในเหตุการณ์พฤษภาปี ห้าสาม หนูต้องสูญเสียคุณพ่อและอีกหลายคนที่ต้องสูญเสียคนรักสูญเสียพ่อแม่สูญเสียลูกสาวลูกชายสูญเสียเพื่อนสูญเสียผู้ที่เป็นเสาหลักของครอบครัว บางคนมีชีวิตอยู่ต้องเข้าไปใช้ชีวิตในเรือนจำแบบไม่มีโอกาสได้แก้ต่างเพราะต้นทุนคนเราต่างกันเสียโอกาสชีวิตของตัวเองไป เหตุการณ์วันนั้นมันจบลงเรากลายเป็นผู้สูญเสียทั้งที่เรามาเพียงเพื่อยืนยันสิทธิ์และเสียงของตัวเอง เรามาอย่างสันติวิธีแต่เราได้แต่ความเจ็บช้ำน้ำตาและลูกกระสุนปืน ในตอนแรก คุณพ่อและอีกหลายๆคนถูกจดจำในฐานะผู้ก่อการร้าย มันโหดร้ายมากเลยค่ะแต่มันก็ไม่ได้ทำให้หนูอ่อนแอ เพราะหนูรู้ว่าสิ่งที่คุณพ่อทำไปมันไม่ใช่การก่อการร้ายการสลายชุมนุมของประชาชนนั่นคือการก่อการร้ายค่ะ สิ่งที่เราทำได้ คือต้องประกอบร่างและหัวใจที่บอบช้ำเพื่อที่จะเดินหน้าสู้ต่อไป เรียกร้องความยุติธรรมให้กับผู้จากไปเพื่อที่ความจริงจะได้ปรากฏ แต่คุณพ่อรู้ไหมคะ การสูญเสียคุณพ่อไป ผู้มีอำนาจในกองทัพไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเลย ทั้งที่คุณพ่อเป็นนายทหารม้ารถถังที่ทุ่มเททำงานให้กับกองทัพมาทั้งชีวิต แต่เขาไม่แม้แต่ที่จะพยายามค้นหาความจริงว่าใครคือคนที่ลอบยิงนายทหารยศพลตรีที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าใช้คทาคุดแตะบ่า ทำให้หนูตั้งคำถามกับตัวเองค่ะ หรือว่าหรือคู่ขัดแย้งของคุณพ่อคือกองทัพ หรือกองทัพมีส่วนรู้เห็นในการตายของคุณพ่อ คนที่ทำผิด คนที่ฆ่าคุณพ่อต้องได้รับโทษ หนูตั้งใจไว้เช่นนั้น แม้ว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะมีการยื่นพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ให้สภาผู้แทนราษฎร ได้พิจารณา ซึ่งในขณะนั้นหนูเป็นสสของพรรคเพื่อไทยค่ะ หนูอยากเล่าให้คุณพ่อฟังนะคะ ถึงร่างพรบนิรโทษกรรมในตอนนั้น ว่ารัฐบาลในเวลานั้นค่ะ ต้องการให้ประเทศเดินต่อไปได้ ตามนโยบายของพรรคที่ใช้หาเสียงไว้ว่าแก้ไขไม่แก้แค้น รัฐบาลมีความตั้งใจที่จะให้ผู้ที่โดนคดีโดยไม่ได้รับความยุติธรรม ได้รับความยุติธรรม พี่น้องเสื้อแดงที่ถูกจับจะต้องได้รับการปล่อยตัว และได้รับการนิรโทษกรรม ผู้สูญเสียจะต้องได้รับการเยียวยา ประชาชนทุกคนไม่ว่าจะเป็นใคร พวกเขาจะต้องได้รับการยุติทางคดี หลุดพ้นจากคดีทางการเมือง เพื่อให้ประเทศไทยของเราสามารถเดินหน้าต่อไปได้ แต่หนูส่วนหนึ่งในฐานะของผู้สูญเสีย ในฐานะลูกสาวที่เสียคุณพ่อไป หนูยอมรับไม่ได้จริงๆ ที่จะปล่อยให้คนที่ฆ่าคุณพ่อลอยนวลไป แม้หนูจะเข้าใจว่าการตัดสินใจอะไรสักหนึ่งเรื่อง ย่อมต้องมีผู้เสียประโยชน์ แต่เรื่องนี้หนูยอมไม่ได้ค่ะ หนูรับไม่ได้ หากจะต้องเดินสวนกับคนที่ฆ่าคุณพ่อ แต่ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ทั้งๆที่ตัวเองต้องเป็นคนโหวตยกโทษให้กับคนที่ฆ่าคุณพ่อไป แต่หนูเชื่อว่าถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในตอนที่คุณพ่อยังมีชีวิตอยู่ และเกิดขึ้นกับคนที่คุณพ่อคิดว่าต้องตายอย่างไม่เป็นธรรม คุณพ่อคงจะไม่ยอมให้คนพ้นผิดอย่างง่ายดาย ในฐานะสส การโหวตในครั้งนั้น หนูจึงของดออกเสียง ซึ่งมารยาทในทางการเมือง เท่ากับว่าหนูไม่เห็นด้วยกับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ พอถ้าหนูโหวตรับร่างไป หนูคงไม่มีหน้าไปเจอคุณพ่อหากเราได้พบกันอีก หนูต้องขอขอบคุณ คุณโอ๊ค พานทองแท้ชินวัตร ที่ให้คำปรึกษาอยู่ตลอดในช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้น คุณโอ๊คคอยให้กำลังใจ และบอกให้หนูยืนหยัดในจุดยืนของตัวเองในวันนั้น ทำให้หนูสามารถพบเจอกับพี่น้องเสื้อแดงได้อย่างไม่รู้สึกผิดค่ะ แม้ร่างพรบนิรโทษกรรมในเวลานั้นจะไม่ได้ผ่านสภา แต่ความจริงในชีวิตมันไม่ได้ง่ายเลยในการที่จะทวงหาความยุติธรรม ทุกวันครบรอบที่คุณพ่อโดนยิง หนูทวงถามความยุติธรรมจากหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงาน แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบ คดีไม่คืบหน้า และตอนนี้เหลือเวลาอีกเพียง แปด ปี อายุความของคดีก็จะจบลง หนูไม่อาจสัญญาได้ว่าจะสามารถคืนความยุติธรรมให้กับคุณพ่อได้ในระยะเวลาที่เหลือ มันเจ็บปวดใจของคุณพ่อ มันยากที่จะยอมรับ แต่เราคงต้องยอมรับในเกมที่เราไม่ได้มีอำนาจ มันทำได้เพียงเท่านี้ ชีวิตของพี่น้องเสื้อแดงที่จากไป ชีวิตของพี่น้องที่โดนคดี ก็ยังไม่ได้รับความยุติธรรมทางกฎหมายอยู่เช่นเคย แต่ก็ใช่ว่าทุกอย่างจะแย่ลงหรือหยุดนิ่งเท่านั้นนะคะคุณพ่อ ทุกวันนี้สังคมไทยเปลี่ยนไป หลายคนตระหนักถึงเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในเวลานั้น คนเสื้อแดงไม่ได้เป็นจำเลยของสังคมอีกต่อไป พวกเขาและคุณพ่อเราต่างได้รับศักดิ์ศรีคืน วันนี้ค่ะ มีคนรุ่นใหม่หลายคนสนใจชีวิตการต่อสู้ของคนเสื้อแดงและคุณพ่อผ่านชีวิตการทำงานของหนู ผ่านเรื่องราวของพี่ๆน้องๆคนเสื้อแดงหลายๆท่านที่ยังยืนหยัดต่อสู้เหมือนเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้ว เรามีพรรคเพื่อไทยเป็นสถาบันการเมืองที่อยู่เคียงข้างการต่อสู้มาตลอด ตอนนี้เวลาพูดถึงคนเสื้อแดงแทบไม่มีใครจดจำในฐานะของผู้ก่อการร้าย น่าเสียดายที่คุณพ่อไม่ได้อยู่ ถ้าอยู่ด้วยกันวันนี้ คุณพ่อคงทำอะไรได้อีกมากมาย สิ่งที่คุณพ่อฝันไว้ ปูทางเอาไว้ มันได้ส่งต่อมาถึงหนู เลือดของคุณพ่อยังอยู่ในตัวหนูอย่างเต็มเปี่ยม ถ้าวันหนึ่งหนูได้เข้าไปทำงานในสภาอีกครั้ง หนูจะทำทุกอย่างให้ประวัติศาสตร์ของคุณพ่อและคนเสื้อแดงถูกจดจำใหม่ ไม่ใช่ในฐานะอาชญากรหรือผู้ก่อการร้าย แต่คุณพ่อและพี่น้องเสื้อแดงทุกคนจะต้องถูกจดจำและถูกบันทึกอยู่ในหน้าหนังสือเรียนประวัติศาสตร์ในฐานะผู้ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยค่ะ แม้สถานการณ์ในเวลานี้การจะก้าวไปข้างหน้ามันยากเย็นกว่าวันนั้น กับดักและอุปสรรคที่รออยู่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะผ่านไป แต่หนูเชื่อว่ามีองค์กรอยู่หนึ่งองค์กรที่จะเป็นที่พึ่งและเป็นทางออกและเป็นคำตอบให้เราผ่านวิกฤตกับดักและอุปสรรคต่างๆได้ นั่นคือองค์กรที่ชื่อว่าพรรคเพื่อไทยสำหรับหนู พรรคเพื่อไทยเป็นเหมือนบ้านที่หล่อเลี้ยงหนูไว้ตั้งแต่คุณพ่อจากไป พรรคเพื่อไทยดูแลหนูเป็นอย่างดี ดูแลหนูแทนคุณพ่อได้ดีมาก เป็นที่ที่มีความอบอุ่น และหนูมีพี่น้องเสื้อแดงเป็นคนในครอบครัวที่อยู่กับหนูแทนคุณพ่อ พรรคเพื่อไทย ยังคงทำหน้าที่ของตัวเองโดยไม่บกพร่อง คือดูแลพี่น้องประชาชนให้อยู่ดีกินดี มีคุณภาพชีวิตที่ดี เคารพหลักการประชาธิปไตย เป็นตัวแทนเสียงส่วนใหญ่ของประเทศนี้ หนูตัดสินใจไม่ผิดที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพรรคเพื่อไทย และเราเรียกมันว่าครอบครัวเพื่อไทยค่ะ ความฝันความหวังที่เป็นของคุณพ่อ การค้นหาความจริงและความยุติธรรมในการเสียชีวิตของคุณพ่อและพี่น้องคนเสื้อแดงจะเป็นจริงได้ หนูเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยจะเป็นเครื่องมือของประชาชนในการนำความยุติธรรมกลับคืนมา ลูกสาวของคุณพ่อคนนี้ ตอนนี้เข้มแข็งดี เพราะหนูอยากให้คุณพ่อภูมิใจในตัวหนู เหมือนที่หนูภูมิใจในตัวคุณพ่อ จนกว่าจะได้พบกัน คิดถึงคุณพ่อทุกวัน น้องเดีย